ครับผมเนาะวันนี้จะมาทำคลิป ไอเขาเรียกว่าไอผู้หญิงลืมต้นนะครับกับผู้หญิงที่แบบว่า มีของหน่อยนะครับ <laughs> ก็จนกับรวยนั่นแหละแต่ว่าผมไม่อยากพูดว่าจนกับรวยมันแบบมันยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันว่าเขาจะเลือกใครนะครับก็ผมก็ให้คิวแบบว่ามันไปถอดนี่แล้วไอเขาเรียกว่า heroic แล้วก็อันนี้เป็นธรรมดานะครับมันจะไม่โชว์ rank heroic นะมันจะโชว์ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอเลเวลนะผมก็เหมือนกันนะครับนี่มันจะโชว์อย่างนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันดูซิว่าเขาจะเลือกใครนะครับเนาะเดี๋ยวลองไปดูกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปยืนเฉยๆนะ <laughs> เหมือนไอ้คลิปนั้นน่ะไอ้เขาเรียกว่าคลิปไอ้โอ้โหคลิปผู้ชายครับผู้ชายผู้หญิงเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะอย่างนี้กันละกันนะครับโอเคประมาณนี้ละกัน <laughs> แล้วก็โชว์รวยไปนะครับเอ้ยไม่เอาไม่เอานี่เป็นไงเป็นไงกินขาดแล้วเป็นไง <laughs> ไอ้แกเริ่มเกมนั่นเนี่ย <laughs> เป็นไงคิวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะผู้ชายมาเฮ้ยผู้หญิงไม่นับเว้ยผู้หญิงไม่นับไม่นับเว้ยผู้หญิงไม่นับเว้ย <laughs> ผมจะไม่พิมพ์แล้วกันโอ้ก็ยิงปืนเสียงดังมากเลยผมก็ปิดทุกคลิปเลยเอาปิดไปเลยดีกว่าให้ไม่ดีกว่าเอาเพิ่มสักหนึ่งดีกว่า <laughs> เป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ของผมนี่ตอนนี้ผมชนะแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมชนะละเพราะว่าเขามาหาผมแล้วคนนี้ <laughs> ก็ทำไปเล่นไป <laughs> แต่คิวผู้หญิงมาหาว่ะผู้หญิงน่าจะชอบไอ้แบบนี้ด้วยกันนะผมว่าแต่ผู้หญิงเนี้ยน่ารักนะผมว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยน่ารักสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ปลอมตัวแม่มเลย <laughs> มีไม่เอกไหมวะผมไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> ดีค่ะ ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ผมเป็นผู้หญิงนะครับผมก็ ไม่รู้นะครับ <laughs> นะคะไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> มีอะไรเหรอครับ อ้าว <laughs> แล้วก็โดดลงเฉยเลย <laughs> เฮ้ยตอนดูตอนนี้ผมชนะนะครับแล้วถ่ายรูปพร้อมกันป่ะให้ผู้ชายคนนี้ดู1 2 3 <laughs> เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ1 2 3 no เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาไงล่ะ <laughs> จุกูจุกูจุกูเฮ้ยสรุปตอนนี้ผมก็ชนะอะไรนะครับเนาะก็แบบว่า เดี๋ยวเต้นสักพักก่อนนะครับ เฮ้ยตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น B เลียวนะ R R นะครับนะ โอเคนะเดี๋ยวไปเขาเรียกว่าอะไรไอห้องต่อไปเลยดีกว่าครับลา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  โอเคแล้วมาต่อไปนะครับเนาะไอคิวยืนคนละเสาเลยไอเสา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 ตรงนั้นแหละโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลองยืนตรงนี้โอเคนะครับเหลือแค่ก็เรียกว่าอะไร <laughs> รอนะครับรอผู้ชายมาสวบนะครับ <laughs> ไม่เอานะดูนะครับดูว่าเขาจะมีใครมาเลือกใครหรือเปล่านะไอเชลชนะไปแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอเชลไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่าจะมาไม่เอานะ อ๋อมีไหมครับมีไหมนะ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 ผมไม่รู้นะมันแต่งตัวแบบว่าผมชอบแต่งตัวในสไตล์อย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ผู้หญิงเขาชอบสไตล์นี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเป็นผู้ชายไงแล้วผมชอบสไตล์นี้ก็ <laughs> ผู้ชายอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> หาด้วยกันนะมันจะมีใครไหมนะจะมีใครไหมนะเอ้ยแต่หมวกไอ้คนนี้ก็น่ารักดีนะผมว่าน่ารักมากเลยผมว่าจะลองไปใส่ไอ้นี่เดี๋ยวนะไอคิวอ่ะมันมีแต่ผู้หญิงมาสนใจนะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะผู้หญิงสนใจแต่คิวอ่ะแต่ว่า โอ้เงียบกริบเลยโอ้ไม่มีเลย พี่แต่ตัวอย่างนี้น่ารักเคโรลีนเฮ้ยน่ารักอยู่นะโอเคเดี๋ยวก๊อปปี้ก็ได้ <laughs> โอเคสรุปตอนนี้นะครับไม่มีผู้ชายมาสนใจใครเลยนะครับอ้าวเฮ้ยพี่มีแล้วหนึ่งคน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลยก่อนนะครับ โอเคแล้วมาตาต่อไปกันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวให้คิวมันเป็นอย่างนี้นะแล้วผมก็จะอย่างนี้นะครับ <laughs> ก๊อปปี้ชุดเมื่อกี้เลย <laughs> เราจะก๊อปปี้เลยนะครับอะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายไปอยู่ตรงนั้นหมายความว่าไงวะเฮ้ย เฮ้ยเขาหมายความว่าไงวะเฮ้ยไอคิวชนะว่ะครับทุกคนไอคิวชนะอ๋อ เฮ้ยเขาก็มาโชว์ rank หรือเขามาโชว์อะไรวะนะเฮ้ยเขาจะมาจีบหรือเขามาโชว์ rank หรืออะไรคิวยังไงมันก็ยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้หนึ่งเท่าอ่ะครับเอาอุ้ย <laughs> ไม่นะ เราก็นึกว่าเราจะชนะแล้วไม่เอานะคิวถ้าคิวหมั่นไส้มันคิวก็ถ่ายรูปโชว์มันก็ได้นะคิว <laughs> ถ้าคิวแบบคิวไม่ไหวแล้วแต่มันแบบว่าโชว์ตลอดอะคิวก็เอาเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมว่าไอคิวมันชนะละเพราะว่ามีผู้ชายมาหามันนะครับ <laughs> อย่างโลกเลยแต่ว่าผมยังไม่มีใครมาเลยครับเอ้ยนี่ไงโอ้เขามายิงใส่เฉยๆอะ <laughs> เราต้องโชว์ความรวยของเราแล้วเราต้องโชว์แล้วเราต้องโชว์แล้ว เป็นไงล่ะ ใช้แผนโกงเลย <laughs> ก็ไม่มาหาใช่ไหมไม่มาหาได้นี่ถ่ายไปด้วยดิเป็นไงล่ะ <laughs> ต้องมีแล้วต้องมีแล้วไม่มีเลยสักคนเลย <laughs> จบแล้ว <laughs> ดูดิ ดูดิไอคิวมันได้แล้วอ่ะแต่ผมยังไม่ได้เลยโอ้ จบแล้วโอ้ไม่สนใจอะไรนั่นวะ ไม่สนใจอะไรชิวจบแล้ว โอ้แล้วแต่งตัวออกจะน่ารักเฮ้ยน่ารักมากนะแต่งตัวอย่างเงี้ยจริงๆแคโรลีนน่ะจริงๆแต่งตัวแบบอ้าวน่ารัก <laughs> อยากให้ skill มันสลับได้แบบ skill เคลลี่มาใส่แทนของแคโรลีนอะไรเงี้ยเอาของแคโรลีนออกไปอะไร <laughs> เฮ้ยแต่ดูดิไม่มีอ่ะไม่มีใครมาผมเลยโอ้จบแล้วสรุปตอนนี้ไอคิวได้นะครับจบแหละ โอเคนะครับผมแล้วก็มาตาสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะอะไรนะตอนนี้ก็1เท่านะตอนนี้ก็จะเป็นตาตัดสินไปเลยนะว่าเขาจะเลือกใคร <laughs> ก็จะเลือกใครว่างั้นนะ <laughs> โอ้ยเจทักมาเว้ยหมิวไอ้หมิวทักมาทำไมลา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  ต้องมีแล้วครับอ่อยแล้วนะครับอ่อยแล้วอ่อยแล้ว Baby Shark ครับโอ้โหอย่างน่ารัก น่ารักกว่าไอหมิวก็เคโรลีนนี่แหละ <laughs> หยอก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  จืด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 เอ้าไม่มีใครมาเลย โอ้โหไม่มีใครมาเลย <laughs> เอ้าทำไมอ่ะเอ้าคิวเอ้ย คิวไม่มีใครมาเลย ผมว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันแบบมันไม่เสมอไปนะครับผมว่าเขาแบบว่าเขารักทุกคนแหละนะจริงๆผู้ชายอ่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะก็ผมอาจจะหา ได้ไม่ทั่วนะครับว่าผู้ชายเขาชอบอะไรกันบ้างนะครับแต่คลิปนี้มันเสมอเสมอแล้วกันนะครับผมไม่อยากแบบว่าให้มันเหลื่อมล้ำเลยเนาะผมอยากให้มันเสมอกันอยู่แล้ว <laughs> ยังไงมันก็เสมอกันนะครับเนาะก็แต่งตัวเลยแต่งตัวจนยังไงก็ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับผมเนาะแล้วแต่ผู้ชายเขาจะชอบแบบไหนมากกว่านะครับมันอยู่ที่จิตใจของ คนคนนั้นนะครับว่าเขาจะยังไงนะครับเนาะแต่ว่าถ้าจะจีบกันในเกมนะครับผมแนะนำเลยว่า แนะนำอะไรดีวะ <laughs> ก็ดูๆกันไปก่อนเนาะทุกคนเนาะมันแบบว่าคุยกันไปเรื่อยก่อนแบบไม่ใช่แบบเน้นแบบ อาทิตย์นึงครบ1 เดือนครบอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะทุกคน <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับก็ดูใจกันไปเรื่อยต้องดูประวัติอะไรของเขาไว้ก่อนนะครับเนาะก็ตอนนี้ เอ้า what <laughs> เอ้า เมื่อกี้บอกว่าเสมอแล้วเขาก็บอกว่ามารักนะหรือว่าเขานอกใจกับผู้หญิงคนนี้ <laughs> เพราะว่าเขาปั่นแน่ๆเลยเพราะว่าสองคนนี้ไม่เท่ากันนั่นแหละเนาะก็เพราะว่าเขาน่าเขาเลิกกันแล้วเนาะอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ของเขา <laughs> โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็สรุปเลยได้เลยว่าเสมอกันนะครับผมเนาะก็เสมอกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยากทำอะไร พิมพ์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะหยิบยื่นคอมเมนต์นะครับมาก็เรียกว่า <laughs> มาทำคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันเลยนะครับผมเนาะไม่รู้จะพูดอะไรเย้ <laughs> โอเคบ๊ายบายทุกคนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับเนาะก็มาคั่นรายการเลยนะครับก็ ได้ข่าวว่าโซนฟรีสไตล์เขาจะ renovate ใหม่หรืออะไรนี่แหละนะครับมันจะมีไอ้แข่งรถหรืออะไรด้วยนะครับก็ตอนนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็นี่แหละ <laughs> เราจะไม่ได้เห็นรูปร่างอย่างนี้นะแต่ก็ได้เห็นนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นจุดเกิดจุดใหม่นะเราจะไม่ได้มารวมกันตรงนู้นแล้วนะครับเนาะมันก็จะมันแบบมันจะแปลกหน้าไป ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพามารีวิวด้วยกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะ เป็นไม่ใช่สะพานเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอ้รางรถไฟนะรางรถไฟนี่รางรถไฟเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสถานีรถไฟแบบนี้โอเค ไม่รู้นะครับว่าเขาอัปเดตแล้วมันจะมีรางรถไฟอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟนอกหรืออะไรเนาะ <laughs> เห็นว่าเขาจะอัปเดตแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ที่รู้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย มันจะเป็นสนามเขาเรียกว่ามันจะเป็นไอสนามรถนะ อันนี้ก็ถ้าข้อมูลผิดผมก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> นี่มันจะเป็นสนามนะ เป็นสนามรถเอาไว้แข่งกัน แล้วก็ถ้าเริ่มเข้ามาเนี่ย มันก็จะแบบมันจะมีรถอยู่ประมาณแถวๆนี้นะประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค โอเค แล้วก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรไปอีกบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเขาแบบว่าเขาจะเอาปืนใหม่มาไอ้ปืน Barrett ปะน่าจะ Barrett มา Ballista ไม่รู้ว่า <laughs> Barrett แหละเออ Barrett แหละเออ <laughs> ตรงนั้นเขาอะไรผู้หญิงวิ่งหนีแล้วเหรอ <laughs> นี่นะมันก็แบบว่าเนี่ยเราจะไม่มาเห็น moment แบบว่า มาเกิดมาออกกันตรงนี้นะครับ มันจะไปเกิดอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งนะครับในเกมนะ <laughs> ไม่รู้เลยมันเป็นห้องห้องหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับเดี๋ยว แต่ว่าในโซนเขาเรียกว่าไอ้ตองยิงกันนะผมก็ไม่รู้นะว่า เขาเรียกว่าอะไรมันจะยิงกันยังไงนะมันน่าจะมันด่านเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้นะเขาเห็นเขาบอกว่าเขาจะเอาไอ้วอลเข้ามานะครับแต่ว่าใช้ได้สุดๆแค่2ลูกเท่านั้น <laughs> 2ลูกเท่านั้นโอเคเดี๋ยวไปข้างในเลยก่อนแล้วก็ไม่ได้มาเล่นนะเรามาพามาดูเฉยๆนะ ไม่รู้นะครับว่าข้างในนี้มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี่มันก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเดตใหม่แต่ว่าไม่รู้นะหลังจากคลิปนี้ผ่านไปเขาจะอีกกี่วันนะว่าเขาจะอัปเดตแต่ว่าก็ใครได้ดูคลิปนี้แล้วเขาน่าจะอัปเดตหรือยังไม่อัปเดตไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมเนาะน่าจะใส่ไอ คลิปหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บอ้าว <laughs> อะไรแค่ดอกไม้เลย